เมื่อรถของลูกค้าปกติดีแต่บางทีมันจะมีอาการสตาร์ทติดยากบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าพอเราไปทำการวัดแรงดันปั๊มติ๊กผลปรากฏว่าปั๊มติ๊กทำงานไม่ปกติแต่ว่ารถเขาติดได้ขับได้นะแต่ว่ามันอาจจะสตาร์ทติดยากหรืออาจจะมีอาการวูบวูบวาบเดินเบาไม่ค่อยได้นะครับทุกท่านบางทีเราก็ไปโทษแต่ปั๊มติ๊กของเขาทั้งๆที่ ปั๊มติ๊กของเขานั้นปกตินะครับทุกท่านนะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึง การวัดแรงดันปั๊มติ๊กกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ตัวยงของเราท่านนี้นะอ่า เอฟ ซี ตัวยงของเราท่านนี้อ่าก็ทักเข้ามาถามนะทางช่องทางส่วนตัวก็แล้วกันนะครับ อ่า เอฟ ซี บอกว่า หรือว่าช่างท่านนี้นะบอกว่าอาจารย์ผมเคยดูคลิปอาจารย์คลิปหนึ่งที่พูดไปในเรื่องของอ่าตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กนะอ่าตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กนี่มันเสียได้ไหมอ่าถ้ามันเสียแล้วอาการจะเป็นอย่างไรผมจำได้ว่าผมดูคลิปอาจารย์พูดไปนานแล้วล่ะนะครับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราต่อสายไว้สำหรับวัดของยามาฮ่าโดยตรงนะครับทุกท่านนะอ้าวดังนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงอ่าตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถอดสายออกก่อนนะอ่าตัวนี้นะครับทุกท่านนะ จากกรณีที่ เอฟ ซี ของเราได้ถามเข้ามาถึงตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กเขาถามว่ามันเสียได้ไหมนะครับอ่าเพราะว่าเอาไปวัดรถคันไหนนะเอาไปวัดรถคันไหน แรงดันมันก็ได้ไม่ถึงตามเกณฑ์ตามปกตินะครับทุกท่านนะมันก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามันขึ้นนิดเดียวมันไม่ขึ้นไปถึงอ่าขีดแดงมันไม่ขึ้นไปถึงขีดแดงตรงปลายนิ้วโป้งนะอ่านี้ไม่ได้เปิดไฟแฟลชมันก็เลยอ่ามองไม่เห็นขีดแดงนะครับทุกท่านนี่นี่นี่สามบาร์อยู่ตรงเนี้ยนะมันขึ้นไปไม่ถึงขีดแดงว่างั้นนะครับทุกท่านทีนี้ นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรล่ะในเมื่อเอาไปวัดคันไหนคันไหนอ่าปัญหามันก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมทั้งทั้งที่อ่ารถเนี่ยนะ รถเขามันก็ติดได้อยู่แต่ว่ามันติดยากอ่าอาการคล้ายๆกับปั๊มติ๊กเลยก็เลยเอาตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กมาวัดทีนี้วัดแล้ว แรงดันปั๊มติ๊กมันมันอยู่แค่บาร์กว่าๆหรือสองบาร์อ้าวถ้าแรงดันปั๊มติ๊กประมาณนี้ก็เลยสันนิษฐานว่า รถมันไม่น่าจะติดได้ นะอ่าทีนี้ เขาก็เลยไปทำการตรวจเช็คที่ตัวรถพอตรวจเช็คที่ตัวรถผลปรากฏว่าที่มันติดยากเพราะว่าอ่า หัวฉีดมันรั่วทีนี้หัวฉีดมันรั่วเขาก็แก้งานจบแล้วนะครับแต่ก็เลยมาย้อนดูไอตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กก็เลยเอาตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้ไปวัดเทียบกับรถคันอื่นอีกหลายคันผลปรากฏว่ามันได้ค่าเท่ากันทั้งหมดเลยก็คือ หนึ่งถึงสอง บาร์ไม่ถึงสามสักคันทีนี้แหละก็เลยได้ทักข้อความเข้ามาถามอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับเขาก็เลยถามว่าอาจารย์มันเสียได้ไหม มันเสียอย่างไรนะครับก็คือคำตอบก็คืออันดับแรกให้เราสังเกตดูว่านะอ่าตรงนี้นะ ให้เราสังเกตอันดับแรกเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะไอเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้ถ้ามันเสียถ้ามันเริ่มออกอาการเนี่ย มันเริ่มออกอาการสีน้ำมันข้างในมันจะขุ่น สีน้ำมันข้างในน้ำมันข้างในคืออะไรกลีเซอรีนไปค้นหานะกลีเซอรีนนะอ่า แล้วนะ มันหมองมันดำได้อย่างไรนะครับทุกท่านนะมันหมองมันดำได้อย่างไรนะอ่าคำตอบมันอยู่ตรงนี้นะนี่ ไอ้ยางตรงเนี้ยนะครับไอ้ยางตรงเนี้ยที่เขาเติมน้ำยากลีเซอรีนเข้าไปแล้วเขาก็เอายางอุดไว้ไอ้ยางตัวเนี้ยมันเริ่มแข็งเริ่มกรอบทีนี้พอมันแข็งมันกรอบความชื้นเข้าไปข้างในนะครับความชื้นมันเข้าไปข้างในพอความชื้นเข้าไปนะครับอ่ามันเกิดเป็นสนิมภายในนะครับอ่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมีอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับมันก็เลยทำให้ นะครับสีน้ำยามันเริ่มเพี้ยนนะพอสีมันเริ่มเพี้ยนเริ่มขุ่นนั่นแหละนะมันบ่งบอกถึงอาการแล้วนะครับพอเราใช้งานนานไปไอ้ตัวเนี้ยนะครับน้ำมันมันจะเริ่มรั่วซึมรั่วซึมออกตรงนี้นะครับอ่าดังนั้นเวลาที่เราเก็บไอ้ตัวเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กเวลาที่เราเก็บเราต้องตั้งแบบนี้เราต้องตั้งขึ้นนะอ่าเพื่อไม่ให้น้ำยามันซึมออกนะครับทุกท่านเพื่อไม่ให้น้ำยามันซึมออกนะอ่าทีนี้นะครับเมื่อ น้ำยามันซึมเริ่มซึมนะครับอากาศเข้าไปความชื้นเข้าไปภายในเกิดสนิมภายในนี่ ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นปัญหาตัวที่เราเจอปัญหานั่นแหละนะครับตัวนี้เลยนะอ่าตัวนี้แหละที่เราวัดของของเราเองนะอันนี้ที่ร้านเองนะอ่าเราวัดแรงดันเนี่ยมันได้แค่ หนึ่งจุดห้า บาร์เราก็ไปโทษรถเขาเหมือนกันนะแต่ว่ารถมันก็ติดได้เป็นปกติแต่ว่ามันติดยากลากยาว นะครับ เราก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจะเป็นที่แรงดันปั๊มติ๊กแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับอ่าเราก็เคลียร์งานจบอะไรจบเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เลยมา ตรวจเช็คนะครับมาตรวจเช็ค อ่าไอตัวเนี้ยตัวเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กไปวัดเทียบกับคันอื่นผลปรากฏว่ามันก็ได้ค่าเหมือนกันกับที่ เอฟ ซี ของเราถามเข้ามาดังนั้น ไอตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้นะไอตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้เวลาใช้งานเนี่ยให้ตั้งขึ้นและ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำยามันเริ่มเปลี่ยนสีให้คุณสันนิษฐานได้เลยว่าความชื้นเข้าไปภายในมันจะเกิดอ่า มันจะเกิดไอสนิมภายในนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นท่อนะท่อ ท่อกลวงๆเฉยๆท่อกลวงๆเฉยๆต่อเข้ากับรูเนี้ยรูเนี้ยมันจะไปเป็นท่อกลวงๆแล้วก็ท่อกลวงตรงนั้นมันจะวน มันจะวนนะมันจะวนอยู่อย่างนี้นะท่อกลวงเฉยๆแล้วเขาก็มาเชื่อมติดกันกับเข็มทีนี้พอแรงดันเข้าไปภายในพอแรงดันเข้าไปภายในไอ้ท่อกลวงๆมันก็ยืดตัวออกอ่ายืดตัวออกมันก็ทำให้เข็มมันหมุนได้ไงนะครับทุกท่านนะทีนี้บางทีท่อแป๊บข้างในอาจจะแตกอาจจะรั่วก็เป็นไปได้ แต่ทีนี้ ก็เลยมีคำถามถามว่าเราเอาเกจเราไปซื้อไอ้ตัววัดแรงดันแบบแห้งมาได้ไหมมาใช้งานได้ไหมคำตอบก็คือได้ได้เหมือนกันเลยนะครับทุกท่านได้เหมือนกันเลยเพราะว่าไอ้กลีเซอรีนที่อยู่ข้างในเนี่ยไอ้กลีเซอรีนที่เขาเอามาใส่ข้างในเนี่ยที่เป็นน้ำยาเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเป็นน้ำยานี่กลิ้งไปกลิ้งมาข้างในเห็นไหมอ่ากลิ้งไปกลิ้งมานะครับทุกท่านนะไอ้น้ำยากลีเซอรีนมันทำหน้าที่เป็นตัวหน่วงเพื่อไม่ให้เข็มมันกระตุกเร็วเพื่อป้องกันลดอาการเสียหายความผิดเพี้ยนของเข็มวัดนั่นเองนะอากลีเซอรีนมันก็มีขายคุณก็ไปซื้อกลีเซอรีนมาแล้วก็เจาะใส่แล้วก็ปิดรูแค่นั้นเองนะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับทุกท่านนะอ่าตามนี้เลยนะครับก็ถือว่าตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ที่ถามเราเข้ามาในเคสนี้นี่แหละนะครับมันจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะมันจึงเป็นอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ อ่าเขาบอกหรือว่าลูกค้าหลายๆคน บอกว่าปั๊มผมก็ไปเปลี่ยนมาจากร้านโน้นร้านนั้นร้านนี้เปลี่ยนแล้วมันก็ไม่หายอาการก็เป็นเหมือนเดิมสาเหตุมันก็เกิดมาจากตรงนี้ คนที่เป็นช่างเองไม่ได้สังเกตว่าไอเกจวัดแรงดันตัวเองเสีย ไม่ได้สังเกตเลยว่าไอเกจวัดแรงดันตัวนี้เสียทีนี้พอวัดแล้วมันไม่ได้ค่าตามมาตรฐานมันไม่ได้ค่าตามสเปค พอมันไม่ได้ค่าแล้วก็ทำไงเปลี่ยนปั๊มเขาเปลี่ยนแล้วรถมันไม่จบ นะครับดังนั้นให้คุณเช็ควัดเทียบด้วยสำหรับไอเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กพวกนี้นะครับทุกท่านถ้าเก่ามากสีเริ่มหมองก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เลยนะครับมันจะไม่ทำให้เราเสียหน้างานมันจะไม่ทำให้เราเสียชื่อมันจะไม่ทำให้เรา พลาดหรือว่าเสียเงินซื้อปั๊มติ๊กฟรีๆนะครับทุกท่านดังนั้นฝากไว้ด้วยคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ